กี่ผ่านกี่ผ่าน
ถ้ามี10ผ่านจะให้ลอยผ่านไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหนูดีก็มาอยู่ที่ร้าน Mr.Beef
เป็นร้านอะไรคะ
เป็นร้านปิ้งย่างนะคะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าสแกนไทยชนะข้างนะคะ ลูกค้าทานเป็นบุฟเฟ่ต์พรีเมียมเลยไหมคะ ใช่ค่ะ เอาเป็นพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าวัดอุณหภูมิให้หน่อยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นหมูคุรุบุตะค่ะ อันนี้เป็น
ฮารามิ
ฮารามินะคะ อันนี้เป็น
เนื้อวากิว
เนื้อวากิว อันนี้เป็น เนื้อ ฮารุบิ ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบิสเก็ตค่ะ
จิ้มไป
เดี๋ยวนี้เลยจิ้มพอนสึ ลำขนาดเจ้า ดีอร่อยมาก
กี่ผ่านกี่ผ่าน
ถ้ามี10ผ่านจะให้ลอยผ่านไปเลยจ้ะ
ตอนนี้กำลังจะกินเลยคะ เอาเนื้อจิ้มอะไรไปแล้วพอนสึไปแล้ว
กิน เนื้อ จิ้มพอนสึไปแล้ว ลำขนาดเจ้า
เนื้อเป็นไง
มันแตกรุ่มเลยอ่ะ
เหนียวไหม มันแตกบึ้มในปากเลย
มันไม่มีความเหนียวเลยอ่ะ
นุ่มไหม
นะคะ อันนี้เป็นชุดแบบซีฟู้ดจะมีแซลมอน มีหอยเชลล์แล้วก็ด้านล่างจะมีกุ้งนะคะ
อันนั้นหอยไม่น่าจะเป็นหอยลายไม่น่าหอยเชลล์
ใช่
โอเค
โอเค
กุ้งแม่น้ำตัวบึ้มๆเลย
เบิ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ ย่างกุ้งเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ามันจะเยอะขนาดไหน
กุ้ง แซลมอนหอย ไปต่อ เดี๋ยวไม่เสียเวลา
นี่ค่ะ เราได้ย่างแล้วนะคะ
โอ้ยกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ กุ้งแม่น้ำอันนั้นเอาไว้
ถ้าเปรียบเท่ากับฝ่ามือหนูดีค่ะ
ค่ะ
เกือบเท่าฝ่ามือหนูดีแน่
จ้าอันนั้นไว้ขอบๆเพราะว่าไว้ไฟตรงอ่อนๆนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะย่างกุ้งกัน วันนี้เราจะกินกุ้งเผา
เย้
อะไรคะเนี่ย
เป็นข้าวคลุก
ข้าวหน้าแซลมอน
หน้าแซลมอนหนูดีก็จะเอา มันกุ้ง
มันปู มันกุ้ง มันกุ้งโรย
จะลองมาชิมกัน
อ่ะ
ที่เหลือก็
แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็มีเนื้อวา
ตรงนี้
อ่
กิว
แล้วก็จะมีเนื้อวากิวฉ่ำๆนะคะ
า อ่า เอายกขึ้นให้
ต้องดูหน่อย เนื้อวากิวตรงนี้ จะลองชิมกันเลย จบด้วยข้าวอะค่ะ
เข้ากันไหมอ่ะ
เยี่ยมขนาดจัง
อือหืออือหือ สุดยอด
อร่อยมาก
เป็นเมนูนะคะ เอาข้าวมา ใส่ ปลาแซลมอนย่าง แล้วก็เนื้อย่างโปะหน้านะคะ
เรากินแล้วอะอิ่มมากแบบ อิ่มจนอยากกลับเลยอะคือแบบอยากกลับที่ร้านเขาด้วยเลย วันนี้เราจะมาโหวตกันนะคะระหว่างเนื้อบิสกิต กับ วากิวอันไหนอร่อยกว่ากัน
ซีฟู้ดด้วยไม่ใช่เหรอ
ซีฟู้ดด้วยลืม
อ่ะ สรุปมีวากิว หมูคุโรบุ
บูตะ
แล้วก็ซีฟู้ด
แล้วก็ซีฟู้ดอะไรอร่อยสุด 1 2 3วากิว
อ่ะ หมูคุโรบุตะ
วากิว
อ้าววากิว
วากิวชนะ วันนี้น้องดีก็ต้องขอบเนาะอ๋อปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 ง หัวใจที่มีอยากของอร่อยกับแฟนคลับสุดน่ารักบ๊ายบาย